สวัสดีครับ เด็กติดบ้านวันนี้นะครับไม่ได้ไปรีวิวที่ไหนนะครับวันนี้อยู่ที่คลินิกทำฟัน ไม่ได้ปวดฟันด้วยพอดีวันนี้คุณแฟนเขาเปิดคลินิกทำฟันนะครับอยู่ที่จังหวัดมุกดาหาร บังเอิญมีอาของผมเนี่ยมาจากหัวหินนะครับเขามาทำบุญกัน แล้วบังเอิญอาคนนี้ไม่ธรรมดาครับอาคนนี้สามารถดูฮวงจุ้ยปรับเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้ ขอเชิญอาเฮาด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาไหว้พญานาคมาไหว้พระที่มุกดาหารก็เลยแวะมาดูให้บอลเขาจะเปิดคลินิกทำฟันใหม่นะ
อ่าใช่
โอเคก็เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มศึกษากันเลยแล้วใครที่ติดตามบอลอยู่ก็ศึกษาไปด้วยดูไปด้วยนะครับเผื่อเอาไปปรับเปลี่ยนอะไรได้
อ่า
โอเคนะครับโอเคเราเริ่มกันเลย
ครับ ครับ
ขั้นบันไดขั้นแรกก็ดีละเพราะว่ามัน ไม่สูงเกิน มันไม่สูงเกินดูจากสายตากับวัดเนี่ยประมาณ สิบสามเซนทำให้เวลาคนก้าวไม่ต้องยกสูงมาก นะคือก้าวสบายแล้วตรงนี้เนี่ยกว้างเป็นที่พักเท้ามันต้องให้ได้สี่สิบเซนขึ้นไปแต่นี่น่าจะเกิน น่าจะเกินนะเกือบหกอ่าหกสิบเซน ถือว่าดีมากนะขั้นนี้ก็เหมือนกัน สิบห้าเซน นะอยู่ในเกณฑ์สิบห้าเซนโอเคก็ถือว่าตรงนี้ผ่านแต่ปัญหาคือตรงนี้ ยี่สิบ ยี่สิบเซนนะซึ่งตรงนี้สูงไป ถ้าเป็นผู้เฒ่าผู้แก่คนแก่เนี่ยจะก้าวลำบากนะแต่ในเรื่องของฮวงจุ้ยพลังงานอ่ะคือว่าพลังงานก็คือน้ำน้ำที่เข้ามาเนี่ย มันสูง มันต้องเก็บสะสมพลังงานตรงนี้ให้ได้เยอะมันถึงจะเข้าได้ นะแต่ตรงนี้เราเป็นทางลาดลงเพราะฉะนั้นมันจะไหล นะเพราะแก้ตรงนี้ก็คือว่า ให้ไปทำปูน ให้ได้ประมาณสักแบ่งครึ่งก็ได้สิบเซนก็ได้ เต็มขอบประตูเลย ยื่นออกมา ให้ได้สี่สิบเซน ถึงกระเบื้องแผ่นเนี้ย ยื่นมาเลยเป็นทางขึ้นปั๊บปั๊บ นะอ่าแต่ตรงนี้คือแก้ตรงนี้ อันนี้ก็คือเปรียบเทียบให้ฟังว่าถ้าเกิดมันก้าวลำบากเนี่ยมันก็จะไม่ดีในศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนี่ยคือว่าพลังงานที่มันจะเข้าเนี่ยมันจะต้องให้มันเข้าได้ง่ายๆนะไม่ใช่ว่าสูงอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้พลังงานจะไม่เข้าอยู่แล้วจะไม่ดีนะและส่วนเก้าอี้เนี่ยถ้าเราจะวางตำแหน่งนี้ก็แนะนำว่าให้วาง ให้วางไปฝั่งนู้น นะตรงนี้อย่าอย่าบล็อกอันเนี้ยอันเนี้ยคือแบบมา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 บล็อกไว้ นะให้หัน หันสองตัวติดกันก็ได้นั่งหันหน้าออกหรือถ้ามันแคบไปก็เป็นสองตัวหันหน้าเข้าออกกันหรือออกก็ได้แต่ให้อยู่โซนนู้นไป นะโซนทางเข้าโซนทางเข้าออกเนี่ยพยายามเปิดให้โล่งที่สุด นะเปิดให้โล่งที่สุดอาคารหลังนี้นะอิงทิศใต้หันหน้าทิศเหนือ นะอิงทิศใต้หันหน้าทิศเหนือซึ่งทิศใต้เนี่ยในศาสตร์ของของฮวงจุ้ยของจีนแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเป็นทิศ ธาตุไฟ เป็นที่ธาตุไฟเป็นทิศเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเครดิตเครดิต การงานติดต่อนะถือว่าเป็นทิศที่ดีแล้วธุรกิจการงานที่เราทำอยู่เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องฟันจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มันเป็นโลหะเป็นเหล็กเป็นอะไรพวกนี้ในส่วนของฝั่งนู้นเนี่ยที่เป็นถนนเล็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นถนนฝั่งฝั่งเสือเสือขาวเนี่ยมันจะต้องนิ่ง ต้องไม่มีการเคลื่อนไหว ถ้าเมื่อไหร่เสือขาวมีการเคลื่อนไหวเนี่ยจะไม่ดี แต่ดีที่ว่ามันไม่ใช่เป็นมันแค่ทางคนเดินไม่ใช่ทางรถวิ่ง แต่ฝั่งนี้เขาเรียกถนนฝั่งมังกร ซึ่งฝั่งมังกรจะต้องมีการเคลื่อนเคลื่อนไหวมีการ movement อะไรต่างๆถึงจะดีซึ่งเป็นทางรถเข้าออก นะเป็นทางเข้าออก ก็ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวรอให้มันเสร็จตรงนี้นะก็ ดูซิว่าพอจะตั้งต้นมงต้นไม้ตรงนี้ได้ไหมกับตรงนั้น นะ อ่าตั้งต้นไม้ตรงนี้กับตรงนั้นไว้อ่า ไม่ต้องสูงมากนะต้นไม้ประมาณประมาณหน้าอกคุณก็พอ นะโอเคก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดูกัน ดูการตกแต่งโอเคเพราะว่า เราได้มังกรแล้วเสือแล้ว เสือเนี่ยจะเป็นห้องห้องทำฟันซึ่งจะเป็นอะไรที่มีการเคลื่อนไหวที่น้อยอาจจะเป็นเคลื่อนไหวของเสียงเครื่องจักรอะไรเงี้ยแต่คนเดินเข้าออกมาเนี่ยก็จะมาเข้ามาโซนนี้ ซึ่งเมื่อเราแบ่งแล้วเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่าประตูมังกร นะเขาเรียกประตูมังกรเพราะมันอยู่ฝั่งฝั่งมังกรเลยนะ พอเราเดินมาปุ๊บเราจะเจอ โต๊ะโต๊ะติดต่อคนไข้ชำระเงินจ่ายตังค์ซึ่งจุดเสียของตรงโซนนี้เนี่ยคือประตู บานนี้ นะครับประตูบานนี้เนี่ย เวลาพลังงานเราเข้ามาเนี่ย แทนที่มันจะโฟลว์ไปข้างในมันมาโดนประตูนี้ดักไว้ มันสามารถที่จะไหลออกได้นะครับวิธีทางแก้ก็คือปิดล็อกไม่ใช้ หากระถางต้นไม้มาตั้งไว้ข้างนอก นะให้มันเป็นเป็นว่าให้รู้ว่าอันนี้เข้าไม่ได้ ไม่ใช่ทางเข้า นะส่วนภายในเราจะหาอะไรมาตั้งไว้ก็ได้เป็นชั้นวางหนังสือให้คนนั่งอ่านหนังสือให้เขารู้ว่าเอาตรงนี้เปิดไม่ได้ นะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะแก้ไขไปได้ครับส่วนโต๊ะ เนี่ย ถือถามว่าดีไหมดีเป็นไม้แต่เสียอยู่ตรงที่ว่าการติดต่องานรับเงินงานเนี้ยโต๊ะเนี่ยควรจะไม่ต่ำกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนได้เมตรหนึ่งขึ้นมายิ่งดีให้มันกว้าง นะอันนี้เล็กไป
อันนี้แก้แก้ยังไงได้ไหมคะ
มันเป็นไม้อย่างนี้เนี่ยมันเป็นไม้อย่างนี้เราจะเสริมยังไงอ่ะมันก็ไม่สวยเพราะว่าเราต้องการจะโชว์ตัวไม้โชว์หน้าไม้ อ่า เพราะฉะนั้น วิธีหนึ่งก็คือเราอาจจะเปลี่ยนโต๊ะใหม่แต่โต๊ะนี้เราอาจจะกลับมาใช้เป็นด้านข้าง ไว้วางเอกสาร โต๊ะด้านหน้า ทำให้มันใหญ่ อืม นะ
ถ้าโต๊ะตัวนี้เราแก้ไม่ได้มันมีวิธีแก้ไขยังไง ได้ไหมคะ
ถ้าแก้โต๊ะตัวนี้ไม่ได้นะก็อีกวิธีหนึ่งก็คือว่า หาโต๊ะทำงานของเรา นะที่เป็นโต๊ะโต๊ะแบบโต๊ะทำงานแบบผู้บริหารนะพร้อมกับเก้าอี้ นะครับมาตั้งตำแหน่งนี้เลย
อืม
นะตั้งตำแหน่งนี้เลยแล้วก็ ส่วนแผ่นนี้เนี่ยด้านหลังก็หา หาฉากที่ทึบอะ ปิดไว้ปิดด้านหลังไว้แล้วให้โชว์ลายไหนๆก็ทำลายนี้มาแล้วนะให้มัน สีที่แบบสีขาวจะได้โชว์ลายนี้แล้วเราก็นั่งตำแหน่งนี้เลย นะครับก็จะเป็นการที่ว่านี่คือโต๊ะผู้บริหารของเราอันนี้คือโต๊ะที่ พนักงานนั่งติดต่อกับคนไข้มาหาหมอนะครับก็แก้ด้วยวิธีนี้ก็ได้ นะฮะตรงนี้เราก็ขยับหน่อย
อืม
เอาตู้ยัดไปเอาตรงนี้ออกให้เรามีสเปซที่ของเราคือผู้บริหารจะต้องออกได้ทั้งสองฝั่ง นะจะไม่ชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งต้องออกได้ นะครับ ส่วนโซนตำแหน่งนี้ก็ถือว่าไม่มีอะไรเสียหายไฟ ไฟสามดวงอ่ะจริงๆอ่ะจริงๆอ่ะเอ่อตามหลักฮวงจุ้ยอ่ะถือว่าไม่ดีเพราะว่าเลขสามในศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ยมันจะเป็นเลขเกี่ยวกับเอ่อ ความ ความไม่ดีความโชคร้าย ถ้าเป็นไปได้ติดให้เป็นสี่ดวง นะติดให้เป็นสี่ดวงไป แล้วก็ถ้า ติดสี่ดวงแล้วไอ้ตรงจุดตำแหน่งตรงเนี้ยมันมีรูอยู่ถ้าเราสามารถเอาลูกคริสตัล ที่เป็นแก้วอะนะ ร้อยด้วยเอ็นหรือร้อยด้วยสลิงเส้นเล็กๆแล้วห้อยไว้ มันจะเหมือนเป็นโคมไฟคริสตัลไปในตัวซึ่งมันจะเป็นตัวที่ดึงพลังงานดึงดูดพลังงานเข้ามานะฮะแต่ว่าพอเราห้อยโคมไฟไปเนี่ยไอ้ห้อยคริสตัลไปเนี่ยประมาณสักเดือนเราต้องเช็ดบ่อยๆ เพราะว่าฝุ่นมันจะเกาะ นะฮะพยายามเช็ดเช็ดบ่อยๆพอเห็นฝุ่นเกาะปุ๊บเช็ดให้มันเงาให้มันใสอยู่ตลอดเวลา นะ อ่า แล้วก็ตอนนี้เราก็ไปดูด้านหลังต่อด้านหลัง โอเคตรงนี้นะหนึ่งประตูเนี่ยดูนะหนึ่งประตูเข้าไป ส่วนนี้ทำงาน ทะลุห้องครัว ทะลุห้องครัวเห็นไหมถ้ากับว่าทางเข้าห้องครัวเนี่ยมีสองประตู มีสองประตูซึ่งมันเยอะเกินไป มันควรมีแค่ประตูเดียว นะครับอ่าถ้าเป็นไปได้อยากให้ใช้ประตูนี้ นะให้ใช้ประตูนี้
แบบให้ประตูนี้ใช่ไหม
ให้ใช้ประตูนี้
อืม
ในการเข้าห้องครัว
อืม
นะเพราะถ้าเรามาใช้ประตูนี้มันก็คือว่าเราต้องเข้าหนึ่งประตู มาเข้าอีกหนึ่งประตูเพื่อจะเข้าครัวถูกต้องไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นประตูนี้เราปิดไปเลย
คือตอนนี้คือที่ตั้งใจคือจริงๆตอนนี้จะเป็นห้องปกติจะเป็นห้องปกติทำความมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพอเราทำเราทำงานเสร็จ ตรงนี้พอเราทำเสร็จเราจะเดินตรงนี้เพื่อ ไป
อืม
ไปล้างเครื่องมือตรงนี้เลย
อืม
ไม่ให้ ไม่ให้ไม่ให้ออกจากห้องคือหมายถึงว่าให้มันเป็นที่โซนเชื้อแล้วก็จะเราจะฆ่า ฆ่าเชื้อตรงนี้
อืม
ส่วนตรงนี้จริงๆเนี่ย
อืม
สำหรับข้างหน้า
ถ้าอย่างนี้ก็ได้ถ้าอย่างนี้ก็ได้แต่เราเราล้างตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมต้องไปล้างข้างในเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะมันต้องไปอบเครื่องมือ
ต้องไปอบเครื่องมือเราเอาไม่สามารถเอาเครื่องมือย้ายมาอยู่ห้องนี้ได้
ค่ะ อืม
ตรงนี้เรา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 ไม่ถือเราจะถือเป็นห้องครัวไหมจะมีทำกินทำอะไรไหมหรือว่าเป็น
ไม่มีค่ะมีแค่นั่งกินข้าว
โอเคถ้าอย่างนี้เรายังไม่ถือเป็นห้องครัว
ค่ะ
นะไม่ถือเป็นห้องครัวแต่ว่า แต่ว่าในในสถานที่ จะเป็นบ้านหรือที่ทำงานเนี่ยมันควรจะมีอะไรที่เป็นจุดจุดทำกิน
ค่ะ
นะก็คือเหมือนกับเป็นครัวเป็นครัวเล็กๆซึ่งสามารถทำอาหารให้สุกกินได้
อืม ถ้า ถ้าเนี่ยก็คือจะตรงตำแหน่งค่ะ
ใช่ถ้าเราสามารถในตู้อบเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ดูได้มาย้ายมาตั้งไว้ข้างนอกได้ไหม
อืม
ให้มันเป็นแบ่งไปเลยว่าอันนี้คือครัว
อืม
นะอันนี้เป็นครัวเราก็ถือว่าตรงนี้เป็นประตูครัวแค่หนึ่งบาน
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าถือว่าเป็นหนึ่งบานแต่ส่วนนั้นน่ะก็ถือว่าถือว่าเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องไป
อืม อืม
อ่าถ้าจำเป็นจะต้องเดินเข้ามาเพื่อจะมาล้างอะไรตรงนี้เนี่ยก็โอเคก็ถือว่าเป็นห้องไป
ค่ะ
นะจะไม่เกี่ยวละแต่ก็ถือว่าคนจะเดินเข้าครัวก็เดินเข้าประตูนี้มามาห้องนี้แล้วก็ตัดมานี่
ค่ะ
นะฮะก็อาจจะมีเอ่อกระติกน้ำร้อนไมโครเวฟไม่ต้องมีเตาแก๊สเลยก็ได้
อืม ค่ะ
นะ แล้วก็มีซิงค์น้ำอย่างเงี้ยอืมแล้วก็วางให้มันอย่าไปวางข้างกันวางให้มันอยู่อยู่เป็นรูปตัว
อืม
L
ค่ะ
นะวางเป็นรูปตัว L ถ้าน้ำอยู่นี่เราก็ต้องวางไอ้ของที่ทำทำกินเกี่ยวกับความร้อนพวกเตาเตยให้มันเป็นรูปตัว L ไป
อืม
นะอืม นี่ก็ประตูออกหลังบ้าน
ค่ะ
ประตูออกหลังบ้าน โอเค อันนี้ไม่ดูไม่ดูแล้วมันเป็นทางขึ้นข้างบน
ค่ะ
อ่าตอนนี้เรามาดูห้องน้ำ ห้องน้ำนะครับพอเราวัดตำแหน่งของตัวบ้านแล้วเนี่ยเท่ากับว่าบ้านด้านหลังเป็นทิศใต้ด้านหน้าเป็นทิศเหนือ นะแต่โถส้วมมันอ่ะเราหันไปทางทิศใต้
อืม
ซึ่งมันไม่ดี
อืม
ซึ่งมันไม่ดีนะคือบ้านเนี่ยถึงแม้ว่าหลังบ้านไม่ใช่ทิศใต้ก็แล้วแต่เนี่ยการวางส้วมในบ้านนะครับอันนี้ใช้ได้หมดเลยคือ อย่าวางในแนว แนว หน้าบ้านกับหลังบ้าน
อืม
ถ้าเรานั่งส้วมหน้าเราเป็นหลังบ้านหรือหน้าเราเป็นหน้าบ้านไม่ดี
อืม
นะครับควรให้เป็นด้านข้าง อ่าก็คือว่าให้วางเปลี่ยนตำแหน่งของโถส้วมเนี่ย ออกมา
อืม
ออกมาถ้าตำแหน่งมันไม่ได้ติดประตูวางเฉียงได้ครับ เฉียงไว้อย่างนี้นะคือไม่ให้มันเป็นแนวหน้าบ้านหลังบ้าน
อืม
ถ้าสมมุติวางตำแหน่งนี้ได้เลยไอ้ตัวตัวกดเนี่ยอยู่นี่นั่งมานี่โอเคแต่ถ้ามันไม่ได้ เราก็เฉียงเอา
อืม
เพื่อให้ปิดประตูได้ให้นั่งได้ทั้งสองห้องเลยห้องนั้นก็เป็น
อืม
ห้องน้ำเนี่ยก็ถือเป็นจุดกลุ่มทรัพย์นะ พอมันเข้ามาเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะลงตึ้งมาเสร็จปุ๊บลงตึ้ง นะมันจะไม่ใช่ว่าบางบางที่สังเกตไหมบางที่มาปุ๊บห้องน้ำสูง หรือว่าลงแค่นิดเดียว ซึ่งไม่ดี ควรลงสิบเซนจากพื้นเนี่ยลงมาข้างล่างเนี่ยควรสิบเซนนะแต่ตัวนี้ไม่ถึงแต่ก็ก็ถือว่ายังดีกว่า แต่ฝั่งนู้นน่ะได้เพราะฝั่งนู้นมันสูงกว่า น่าจะเกินด้วย อืมน่าจะเกินด้วยสิบกว่าเซนด้วย อืมนะเห็นไหมฮะห้องน้ำจะหายไปหลังบ้านเหมือนกัน
อืม
อ่า ก็ลองดูวางตำแหน่งดูให้มันเฉียงหรือมันไงก็ได้ แต่อย่าให้อยู่ในแนว เหนือใต้ นะครับ อย่าให้แนวเหนือใต้ แล้วก็แนวที่มันเป็น ตรงกับหน้าบ้านหลังบ้าน มีตู้เซฟเก็บเงินไหม
ตอนแรกจะเก็บเงินตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะทำตัวบล็อกขึ้นมาจะเก็บตรงนี้
อื
ได้ไหมคะถ้าเก็บตรงนี้
ม ตู้เก็บเงินควรจะให้วางแนบกับพื้น เป็นอะไรที่มันมั่นคง เข้าใจไหมอันนี้เราวางอยู่บนคานเหล็ก
อืม อ๋อ
อ่าเราวางอยู่บนคานเหล็ก
หรือหรือถ้าเรา เราเอาไว้ตรงนี้ได้ไหมคะ
นะ จริงๆอ่ะไอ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 เก๊ะเก๊ะเก็บตังค์แบบลูกค้ามาเก็บตังค์เปิดใช่ไหมอย่างนั้นอ่ะอ่าแต่เราไม่มีตู้เซฟที่ว่าจะวางเก็บอะไรใช่ไหมอ่าโอเคเราก็อาจจะหาอะไรวางตรงตำแหน่งที่มัน
อ๋อ
เอ่อตรงนี้ก็ได้ ไว้ข้างบนนี้เก็บตังค์ก็มาตึ๊กตึ๊กตรงนี้
อืม หรือถ้าเกิดเก็บเงินตรงนี้ได้ไหมคะ
ก็ได้ ก็ได้ อืมก็ได้ แต่ดีกว่าที่วางไว้ตู้ลอยอย่างเงี้ยไม่ดี
อืม
นะทุกอย่างต้องฐานต้องมั่นคง อืม อย่างเก้าอี้ที่เรานั่งเราเป็นเจ้าของคลินิกเก้าอี้ที่เรานั่งก็ควรจะเป็นเก้าอี้ที่มัน คล้ายๆเก้าอี้ผู้บริหาร
ค่ะ
อ่าอันเนี้ยพนักงาน
อืม
นั่งได้ แต่เราควรจะต้องมีเก้าอี้ตัวหนึ่งที่เรา อ่าช่วงนั่งติดต่องานนั่งคุยอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นเก้าอี้ที่โอ่โถงหน่อย นะเพราะเราเปิดคลินิกเราจะต้องมี เอ่อคนขายเครื่องไม้เครื่องมือคนขายนู่นขายนี่มาติดต่อเรา
อืม
อ่าเราจะต้องให้เขารู้ว่าเออคนนี้แหละคือเจ้าของ อืม โดยรวมถือว่าใช้ได้โดยรวมนะฮะถือว่าใช้ได้จัดมาได้ลงตัว พอสมควรนะครับก็การแก้ไขก็อย่างที่บอกไปนิดๆหน่อยๆนะไฟให้เป็นสีทั้งสองจุดเลยตำแหน่งนี้กับตรงนั้นด้วยนะให้เป็นสีดวงติดคริสตัลเข้าไป นะ แล้วก็แอร์นะแอร์เราแอร์เราจะไม่มีการเป่าออกข้างนอกมีแต่เป่าเข้าเนี่ยถือว่าดีการวางตำแหน่งหลายๆอย่าง นะครับ อันนี้คือห้องแลบ
ค่ะห้องเอ็กซเรย์
ห้องเอ็กซเรย์ทางลง อืม คือพยายามจะไม่ให้แก้ไขอะไรมากเพราะว่ามันทำไปแล้วแล้วเรามีเลิกที่จะเปิดนะมันก็เลยแก้ไขอะไรไม่ได้แก้ไขเท่าที่เรา จุดเสียนิดๆหน่อยๆแก้ไขไปอ่าให้มันให้มันดีขึ้น ให้ซับไม่รั่วให้พลังงานเข้าไม่ให้พลังงานไหลออกไป นะอันนี้ก็ถือว่าโอเค
แบบอย่างเงี้ยครับไฟสามดวงเนี่ย อาเฮียเฮาบอกว่ามันไม่ค่อยดีเนาะต้องมีการแก้ไขโดยการจะเพิ่มเป็นสี่ดวงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าแบบบางบ้านหรือที่คลินิกอย่างเงี้ยไม่อยากจะรื้อไม่อยากจะติดเพิ่มแล้วเรามีวิธีแก้ไขยังไงได้ไหมครับ
ก็ถ้าไม่อยากรื้อไม่อยากต่อเติมอะไรก็ติดลูกบอลคริสตัลไว้นะ
อ๋อ
อ่าแล้วก็หมั่นเช็ดให้มันให้มันอย่าให้ฝุ่นมันเกาะให้มันใสสะอาดนะแล้วก็ถึงแม้ว่าตอนกลางวัน ในห้องนี้จะสว่างอยู่แล้ว
ครับ
เราก็ต้องเปิดสามดวงนี้ไว้
อืม
นะคือเปิดไว้ให้ตรงนี้สว่างอยู่ตลอดเวลาเลย
ครับ
นะครับห้ามปิดอืมก็แค่แก้ไขด้วยวิธีนี้ อืม
เพราะหลายคนอาจจะแบบโอ๊ยไม่อยากมาดูฮวงจุ้ยมาปรับฮวงจุ้ยเลยกลัวได้รื้อได้เพิ่มหรือแก้ไขจริงๆมันก็มีวิธีแก้
อืม มีมีวิธีแก้มันมีอยู่แล้วอืม
ที่ไม่ต้องทุบไม่ต้องพังมันใช่ไหมครับ
ใช่
วันนี้ต้องถือว่าโชคดีของผมที่ที่อาของผมได้เดินทางมาที่มุกดาหารก็เลยได้มีโอกาสได้ให้รบกวนมาดูให้ปกตินี่อยู่หัวหิน
อยู่กรุงเทพหัวหิน
อยู่กรุงเทพหัวหินนะครับอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆที่สนใจอยากจะให้ไปช่วยดูให้ได้ไหมครับ
ไปไปมามา ก็ติดต่อผ่านบอลก็ได้หรือว่าเข้าไปใน
อ่าอ่า อ่ามีช่องทางมีช่องทางการติดต่อมีที่ไหนครับ
เพจ ก็มีเพจ Facebook เปลี่ยนชีวิตสร้างความสุขสู่ความสำเร็จกับเฮียเฮา
อ๋อโอเคเดี๋ยวบอลขึ้นไว้ให้เดี๋ยวขึ้นขึ้นเพจไว้ให้นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าสนใจก็ทักไปคุยไปสอบถามได้
นะครับ นะฮะครับ ครับ ได้ได้
ได้เนาะเป็นไงเยอะไหมต้องแก้ไขเยอะไหม
เยอะมาก
ไม่เยอะมากเนาะบางอย่างมันก็ปรับเปลี่ยนได้โดยที่ไม่ต้องรื้อ
<laughs> แต่ต้องบอกแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะฮวงศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ย ถึงแม้ว่าฮวงจุ้ยจะดียังไงเนี่ย เราก็ต้องดูว่าหนึ่ง ความกตัญญู ดวงชะตาของเราด้วยนะไม่ใช่ว่าทำฮวงจุ้ยแล้วมันจะดีหมดทุกคนอันนี้ต้องต้องฝากบอกไว้ก่อนว่าบางคนจะจะตั้งความหวังว่าโอ้ทำฮวงจุ้ยต้องดีต้องดีต้องดีแต่ว่า
ครับ
อาจารย์ฮวงจุ้ยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีเป็นคำสอนเลยว่าฮวงจุ้ยไม่ได้ทุกอย่างอันแรกคืออิเต็กหยี่เหงซัมฮวงจุ้ยก็คือหนึ่งคือความกตัญญูรู้คุณนะฮะ
อืม
ดวงชะตาชีวิตสุดท้ายถึงเป็นฮวงจุ้ย
อ่า
นะฮะถ้าดวงชะตาชีวิตคุณดีคุณมีความกตัญญูต่อพ่อแม่ต่อผู้มีพระคุณอันนี้จะส่งเสริมเลยฮวงจุ้ยนี่จะจะเป็นตัวที่คอยคอยเหมือนกับเป็นเป็นตัว หัวเชื้อน้ำมันเครื่องที่จะดันให้รถวิ่งเร็วขึ้น
อ่า อ่าอ่า
นะฮะฮวงจุ้ยจะไม่ได้ ไม่ได้ปัจจัยร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ดีขึ้นอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน
ความรู้ที่ได้จากคลิปนี้นะครับก็คือสามารถไปปรับใช้กับบ้านอื่นๆได้ใช่ไหมครับเหมือนกันเมื่อกี้เหมือนดูที่ดูในห้องน้ำเนาะทิศของการวางชักโครกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ ได้ อ่า ใช่ ใช่
อืม
สำคัญคือวางห้องน้ำอย่า ตั้งหน้าบ้านหลังบ้านให้มันตรงกันเท่านั้นเองนะ
ไม่ต้องไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยมาดูคลิปนี้แล้วมาถ่ายที่คลินิกทำฟันแล้วมันจะไปดูกับบ้านของตัวเองได้หรือเปล่ามันได้อยู่แล้วเหมือนกับ
อ่า ได้ได้ได้
ขั้นบันไดใช่ไหมครับความสูงกับพื้นประตูเข้าประตูออก
อืม ใช่ ก็คืออาคารน่ะอาคารเป็นบ้านบ้านอาคารหลังนี้ก็จะทำเป็นบ้าน
ครับ
เลยทำเป็นที่ทำงานทุกอย่างมันก็เหมือนกันหมดแต่ว่าการวางตำแหน่งมันอาจจะต่างกันอย่างบ้านก็จะมีตำแหน่งโต๊ะกินข้าวห้องครัวห้องนอนห้องน้ำ
อืม
ที่ทำงานก็ จะมีโต๊ะทำงานที่สองอันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า ยังไงถ้าดูคลิปนี้ก็ลองไปปรับใช้กับที่บ้านของคุณดูนะครับว่าเผื่อมีอะไรแก้ไขนิดหน่อยได้เนาะวันนี้ก็ขอบคุณนะครับมากๆนะครับมากครับไปละบ๊ายบาย
โอเคครับยินดีครับครับ โอเคเจอกัน
สวัสดีครับขอบคุณครับ